สายมูต้องฟังทางนี้สำหรับใครนะคะที่เป็นสายมูแล้วกำลังจะออกรถ หรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าตอนออกรถต้องทำอะไรบ้างฟังทางนี้ เรื่องเล่าวันอังคารกับฮุนไดสุขาภิบาลสามวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะรินเลือกข้อหลักๆเด็ดๆเลยไป search มาหาข้อมูลมาสำหรับสายมูเพราะเรามีลูกค้าหลายคนมากที่เป็นสายมูแล้ววันออกรถเนี่ยอยากเพิ่มสิริมงคลให้กับวันออกรถหรือวันพิเศษนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยอันนี้เห็นอยู่บ่อยๆ เลยก็คือหาฤกษ์งามยามดีออกรถนั่นเองค่ะ วันที่หรือเวลาก็คือเลือกมาแล้วก็ให้เราจัดสรรเวลาวันที่ให้นั่นเองค่ะ ข้อถัดมาเตรียมเลขทะเบียนรถค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ง่ายเท่าเมื่อก่อนแล้ว ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ไปกดเองเนาะก็อาจจะยากขึ้นนิดนึง อาจจะได้เป็นเลขใกล้เคียงหรือว่าเลขที่บวกกันแล้วได้เลขมงคล อันนี้ใครทำเป็นก็ลองแนะนำกันดูใต้โพสต์นี้ได้นะคะ ข้อถัดมาค่ะก็คือนึกถึงแม่ย่านางก่อนออกรถนั่นเอง อันนี้ลูกค้าหลายท่านก็ถามไปถึงข้อ สี่ เลยลิงก์กันก็คือไหว้แม่ย่านางนะคะ แล้วก็มีของบูชาด้วยซึ่งหลาย ๆ ครั้งก็จะเห็นเป็นดอกไม้สดเป็นพวงมาลัยมะลิธูปเทียนก็มีหรือว่าจะเป็นผลไม้แล้วแต่ความเชื่อนั่นเองค่ะ ข้อที่ ห้า จะเป็นชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกรถด้วยเพิ่มสิริมงคลให้กับวันพิเศษ หรือบางคนเนี่ยไม่รู้จะชวนใครมาคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าก็เชิญเพื่อนที่มีชื่อมงคลมา ตอนเจอข้อนี้คือเซอร์ไพรส์มากเพราะไม่เคยเจอจริง ๆ เลยต้องไปหาเพื่อนชื่อมงคล
มงคลนี่เปียกเอง
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงเพื่อนที่มีชื่อเป็นสิริมงคลมาออกรถด้วยนะคะอ่ะข้อถัดมากันเลยค่ะ ขึ้นรถแล้วก็พรมน้ำมนต์หรือว่าวางพระพุทธรูป อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อบางคนก็จะวางรูปพระที่ตัวเองนับถือบางคนก็วางเป็นพระพิฆเนศหรืออะไรอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเลยรินไม่มั่นใจเหมือนกันว่าวางอะไรในรถได้บ้างนะคะ แต่ว่าพรมน้ำมนต์เนี่ยจะเห็นเราอยู่เมืองไทยเนาะก็เห็นคนพุทธทำกันเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นศาสนาอื่นลองมาแบ่งปันกันได้นะคะ ว่าทำอะไรกันบ้างก่อนออกรถ หรือว่าศาสนาไหนอยากให้รินไป research มาให้ก็บอกได้เดี๋ยวไปลองหามาดูค่ะ ข้อถัดไปค่ะขับรถออกจากศูนย์ทางทิศเหนือ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็ยากอีกเหมือนกัน อันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าทำเพราะว่าไม่ใช่ทุกศูนย์นะคะ ที่จะขับออกทางทิศเหนือได้ ไม่งั้นอย่างศูนย์เราอาจจะต้องวนด้านหลังก่อน เพราะว่าอีกอันหนึงที่เห็นคือวนขวา เพราะฉะนั้นออกจากศูนย์วนขวานะคะ แล้วค่อยมาวนออกไปจากศูนย์อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยได้ทำได้สามารถขอเราทำได้เลยสบายมาก และข้อสุดท้ายอันนี้ก็ทำไม่ยากแล้วก็ชอบเห็นมากันเป็นทีมเลยนะคะ ก็คือใส่เสื้อสีมงคลมาออกรถนั่นเองค่ะต้องบอกว่าอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่วันนี้เราก็เอาใจสายมูสักหน่อยเพราะว่าเราเห็นเยอะมากเลยหลังๆ ยิ่งวันยิ่งเยอะนะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันว่าใครไม่รู้จะทำอะไรหรือว่าเพิ่มสิริมงคลให้วันออกรถของคุณพิเศษยังไงนะคะ ก็สามารถลองหยิบจับไปดูตามความเชื่อได้ หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วแล้วทำแล้วดียังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูได้ค่ะ และนี่คือคอนเทนต์ดีๆที่รินนำมาฝากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กด save ไปด้วยนะถ้าใครจะเอาไปทำตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ